พี่แอฟโดนโยงอีกหลังน้องนนกุลลงแคปชั่นขยี้ต่อมจิ้น กลายเป็นหนุ่มฮอตที่ mass ไปทั่วประเทศซะแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล หลังจากถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรว่าจะใช่คู่จริงกันหรือเปล่า โดยเฉพาะในวันที่แอฟสูญเสียคุณพ่อก็มีนนกุลที่คอยอยู่เคียงข้างช่วยงานทุกวันจนทำแฟนๆแพ้ใจ โบกผู้เชียร์คู่นี้ไปเลยล่าสุดนนกุลได้มาในลุคที่ดูเปลี่ยนไปโพสต์ภาพหล่อในลุคเท่ๆใส่เสื้อหนังสีดำแต่ละช็อตหล่อบาดใจจนทำสาวๆจะวูบและแน่นอนว่าสาวแอฟก็ไม่วายโดนโยงอีกแล้ว เห็นได้จากคอมเมนต์ที่แซวกันกระจายก็แหมนนกุลก็ไอเราก็ชอบปั่นติดแคปชั่นคิดจะแอคคิดถึงผมครับ แอคแม็กซ์ซะด้วยทีงี้ขาจิ้นก็ว้าวุ่นกันเลยดูได้จากเมนเช่น อ่านเป็นคิดถึงแอปนึกถึงผมครับอะไรนะคิดถึงแอปคิดถึงนนกุลอุ๊ยอ่านผิดอ่านว่าคิดถึงแอปค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่มองตาก็รู้ใจและอื่นๆ